อยู่ใกล้ๆไคโอกาจับยาก
กาดอนจะง่ายกว่า
เบอร์15ไม่น่าแท็กเกิลเนี่ย
มั้ง ต้องมีบอลเยอะๆอ่ะ อัดรัวๆเลย หมายถึงอัด ทำบอล
เอาบอลนะปาดมันรัว
ใช่ปาหัวแม่งรัวๆให้มันมึนหัวแล้วเราก็ค่อยจับ
ๆอะไรคิดกันอะไรคิดกันอ้าว ไม่นะ
เอ้าอยู่ตรงนี้เหรอ
โอ้โปเกมอนโปเกมอนผมตายอีกแล้ว
เอ้าทำไมรีบตาย
โดน มันทับค่ะ ผมนึกว่าเวล15ยังไม่มีท่าน่ะยังไม่มีท่า
โอ้โหเจอโกลดินไม่พอแม่งเจอซีคิงด้วยชิบหาย
ซี
แม่งซีคิงแม่งว่ายเนี่ย
ซีคิงเนอร์หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวพลาดพิงเฉย
พลาดพิงพลาดพิง ซีคิงเลยพี่ซีคิงเนอร์แบบ
อย่า ไปพลาดพิงเขา เดี๋ยวงานเข้า
เงือพี่พลาดพิงหนักกว่าผมอีก
ใคร
พี่อะไร
ยังไงวะ
เฮ้ยแถวบ้านมีนกคูกด้วย
มึงพลาด
ตอนคืนนี่แล้วตอนคืนโปเกมอนตอนคืนเนี่ยโผล่มานะ
อ๋อ
โปเกมอนคืนมีตัวอะไรบ้างนะพี่อีวีอีวีมืดมีปะอีวีมืดอะ
มีวุยมืดมี
เนี่ยซูแบทเนี่ยซูแบทเนี่ย
รู้สึกแมงมุมด้วยป่ะกลางคืนเนี่ยแมงมุมไอแมงมุมพืชอะ
มุมพืชตัวไหนวะพี่
แมงมุมเขียวๆอ่ะ
อ๋อมุมเขียวๆมีพี่มีผมเห็นมันอยู่เนี่ยอยู่ใกล้ๆบ้านเราเลยนะ
ใช่
มันจะมีไอ้นกที่มันนั่นน่ะ
เอ้าเหรอ
ไอ้นกจะมีนก คู่แล้วก็ ไอ้นกอีกาพี่อีกาดำอ่ะ
นิกายามิป่ะ
อืม มกโคร มกโครสักอย่างนึงอะ เนี่ยผมฆ่ามกโครนะผมได้ไข่มันนะ ปลาไข่มันเล่น
เฮ้ยเจอบ้านใครวะ
บ้านไข่พี่ บ้านนั้นเปล่าบ้านที่มีไอ้นั่นปะ มีที่ฮิวอ่ะมีไหม
ไม่ใช่เจออีกหมู่บ้านหนึ่งใกล้ๆเลย
ใช่เหรอพี่ปล้นเลยพี่ปล้นเลยปล้นอาหารมา
นี่ไงข้าวเพียบเลยเนี่ย
ปล้นมาให้หมดเลยพี่ พี่เราเป็นโจรสักวันหนึ่งอ่ะ
รู้เรื่อง
ปล้นเลยปล้นเลย
มันฝรั่ง
นั่นแหละ อืม โอ้ซูแบทเวล18
มันฝรั่ง กรอบกรอบ
กะใครจะสู้วะ
นี่ไงแมงมุมนี่ไงแมงมุม
เอ้าก็หมู่บ้านเดียวกันไม่ใช่เหรอเนี่ย
เอ้าเหรอ
หมู่
เนี่ยตรงนี้เพิ่งพ่น เมื่อกี้ของเต็มเลย
เฮ้ย นก สวัสดีนก นกเป็นไงนกไปไงมาไงนก
โป๊ะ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 
Bubble กับ Tackle อะไรมันแรงกันนะ
ดูท่า
Tackle ผมว่า Tackle มันแรงกว่าสำหรับพวกโปเกมอนธรรมดานะ
ใช่ใช่ถ้าบับเบิ้ลมันธาตุน้ำ
Bubble มันเอาไว้ตีพวกนั้นฮะ
ตีพวกไฟนี่รู้เรื่องเลย
พี่ตีเปล่า
อย่าอย่าอย่า ใจเย็นนะ
ผมได้เปรียบใช่ไหม
อืม
ผมไม่ทำ Bubble แล้วตีป่ะพี่เผื่อผมได้เวลเพื่อน
เดี๋ยว Healer is busy
ยังไง
แล้วหมอมามองหน้าเลยตีแม่งตีแม่งเลยข้าวตีตีตี
เฮ้ยอย่านกคู่บินเต็มเลย ทำไมแถวนี้มีแต่นกวะพี่
เพราะชีวิตจะนกหรือเปล่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
นก WopLastNighTV
เดี๋ยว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 
สวัสดีครับ
ไม่ใช่โว้ย
สวัสดีครับพี่ว้อบลาสนก
ขุดแม่งเลยตรงนี้
เฮ้ยพี่ออกมาดูดิพี่ออกมาดู
อะไร
พี่ออกมาก่อนออกมาตรงนี้นี่ผมยืนอยู่นี่ผมยืนอยู่นี่พี่เห็นตัวนี้ไหม
ก็นี่ไงที่บอกเนี่ยคาร์บิคอน
ขอบคุณก่อนเบล42อยากจับมากครับ
เดี๋ยวเอาทำข้าวก่อน
แต่
หิว
เดี๋ยวกูไม่ปอตังกูก็ไม่มีกูจับมึงไม่ได้นะครับพี่ก้อน โทษทีด้วยครับบิ คือฉันเสียใจ
อืม
เก็บเบลทิม น้ำต่อดีกว่า แมงมุมลายตัวนั้น
โอเคเลือดขึ้นละ
ทำไมแมงมุมลายตัวนั้นเป็นร่างสอง ไม่เอาไม่เอาโกเด้งไม่เอา ไม่สู้มันโกเด้งสู้มาที่ครับ มาที่ครับมันก็ต่อสู้ที่สูสีนะพี่
ฮิว
มึง
ใครวะเนี่ย
ใครพี่
โกส เตอตบกับตัวอะไร
โค้ดอะไร
โอ้ตบกับตัวระเบิด
โปเกมอนผีเหรอ พี่โปเกมอนผีเหรอพี่โปเกมอนผีเหรอ
อะไรนะ ไม่ เออใช่ใช่โปเกมอนผีสู้กับไอตัวระเบิดอะที่มันชอบวางกับดักแถวต้นไม้แล้วพอศัตรูมาใกล้ๆแล้วแม่งบึ้ม
โตแล้วพี่ เกิดแบบแถวต้นไม้
มาหาดิ
สำหรับต้นไม้ใกล้แล้วก็บึ้ม ไอ้ต้นไม้ดินไหมต้นไม้หินไหม
อืม
อ๋อต้นไม้หิน so okay
แม่งเถื่อน part 2อะ
พอสองเหรอ
ใช่เพราะเมื่อกี้มัน 30แล้ว
พอสอง ปิดคลิปไปเถอะ
ไม่ต้องปิดหรอก เดี๋ยวค่อยปิดทีเดียว
อ๋อ เอาละครับผมพอปิดตรงนี้ครับซีเกมเจอกันไปเนี่ยโอเคผมปิดละ <laughs> part สองสวัสดีครับ part สอง FC วอฟครับ
เอา
ไอ้พี่ก็ป่าเยอะเจอโปเกมอนหิน เสร็จกูแน่นั่นแหละ
โปเกมอนหินต้องสู้กับธาตุน้ำมาถึงจะว่าไอเนี่ย
ยังไงผมเป็นธาตุน้ำไงบับเบิ้ล บับเบิ้ล
โหเจอโค้ดร่างสอง
โกล่างสอง เกมโกดอ่ะ
ใช่ เออ
แค่นี้ก็เล่นได้นะ
ใช่แค่นี้ก็เล่นได้นะ
มุกบาทสองบาทก็ยังเล่นนะ ปวดหัวเลย
เผามันฝรั่งไว้ดีกว่า หิว
เฮ้ยสวัสดีเจียวดูด โอ้โหแม่หินนี่แมว
เสียงอะไรวะบ้ายบ้าย
สีเจียวดูดสู้กัน ว่าด้วยกัน
แถวนี้มีเหมืองนี่หว่าลงแม่งตรงนี้เลย
ลงเหมืองเลยพี่ลงเหมืองเลยผมรู้พี่นักขุดนักถล่มเหมือง
เฮ้
ผมธาตุผมเป็นโปเกมอนธาตุเนี่ย ไอ้ธาตุ น้ำผมต้องเก็บเวลตรงภูเขาอะ ภูเขามันจะมีพวกธาตุหินเยอะเนี่ยไอ้พวกเจียวดุนอะ
อ๋อ
ของพี่ต้องไปตรงนั้นอะไอ้ตรงป่า
เอามาถึงเจอแร่เลยว่ะ
อะไรพี่
ไม่กล้าขุดอ่ะมันเป็นหินไอ้บล็อกอันนี้อยู่
บล็อกเลยป่า
เราเป็นที่ขุดไม้อยู่
เอาที่กูเห็นเลย
เออเดี๋ยวแม่ง โป๊ะหาย
อืม โอ้พี่ตัวผมเก็บเวลง่ายมากอะพอมาอยู่บนภูเขาอะ
อ๋ออยู่แล้วดิแม่ง
เออ
แพ้ทางกันชิบหาย
คือเนี่ยกระชุด
โดนน้ำทีนี่ละลาย
เริ่มนี่กระฉูดแบบรัวๆอะ
เฮ้ยลาวาอยู่ข้างหน้าตูนี่หว่าเกือบแล้วมึง
อือหือ อุ้ยมันโลเอาโลเอาท่านี้แรง
อุยโลเอาแรงถ้าโดนนี่จบเลยนะ เวลน้อย
ผมโดน ไม่โลเอามันต้องสี่ฮิตฟิตสี่ฮิตอะแรง ถ้าเกิดฮิตนิดเดียวไม่ค่อยแรงเท่าไหร่
ๆนั่นแหละถ้าโดนปั้งแรกก็สี่ฮิตอะ รู้เรื่อง
เนี่ยความจริงพี่เก็บเวลสัก16 17ไปเก็บที่ป่าเนี่ยพี่เฮลาคอร์สเยอะเฮลาคอร์สเวลน้อยๆเวล19แล้วเนี่ย ความจริงพี่ของพี่ยังเก็บเวลเฮลาคอร์สได้ไงเพราะพี่เป็นธาตุไฟ
อ่าฮะ
แล้วถ้าเกิดเป็นไออะไรนะลิซาดอนเป็นธาตุบินเนี่ยบินกับไฟ
ใช่
ลิซา ดอนสรุปเรืองกรนะพี่ แต่มันแค่บินกับไฟนะแต่ Dragon Breath มันก็มีนะ แล้วมันเป็นมังกรหรือเปล่า
เป็นครึ่งหนึ่งนี่
มันถือว่าเป็นมังกรไหม
ก็ถือนะ
มันก็ถือนะ
มันเป็นครึ่งหนึ่งอะ
อือหืออุ้ยอุ้ยโอ้โห โดนทีเดียวตายเลยเห็นไหม้
บอกแล วว่ามันแรง
เลยเมื่อกี้ผมโอ้โหเจียวดูดเวล24อะผมตีทีเดียวสีแดงเลยอะ สุดอะ กลับไป healing ก่อน healing healing give me healing
ค่อยๆติค่อยๆเก็บเวลไปเดี๋ยวก็โหด
โปเกมอน never die
เออมันไม่ตายกันนะแม่งได้แค่เลือดเหลือหนึ่งแล้วก็ หมดสภาพ
หมดสภาพ
ไม่เหมือนดิจิมอน
เลือดศูนย์นะพี่
ดิจิมอนตายนี่ปุ๊บเป็นไข่เลย
มันคือ ดิจิมอนนี่มันตายได้ไหมใช่ไหม
ตายได้แต่มันกลับเป็นไข่ไง
อ๋อเกิดใหม่
ใช่
เนี่ย อันนี้ตอนนี้ไม่มีอะไรเลย เก็บเวลแม่งบนภูเขาอย่างเดียวละ
อืม
ดูไงเวลตอนนี้เวลเราเท่าไหร่14
ใช่14
ผมเวล14นะ
เฮ้ยถ้ำไหนวะไม่ใช่ถ้ำนี้นี่หว่า ถ้ำไหนวะ ถ้ำนี้ โอเคถ้ำนี้
ทำอะไร ทำมองหรือเปล่า
ถูกต้องถุย
ต่อไป <laughs> โอเคข้างบนนี้ไม่มี เจียวดูดกูอยู่ไหนเจียวดูด my friend
รูนี้ปะเนี่ ย
where are you my friend อุ้ยนกอีนกอีนก ไม่นกไม่ไม่ไม่ บินไล่จิกกู ตอนคืนนี่จูดเต็มเลยตอนเช้านี้ไม่มีแต่นก
นกเพียบอะ
แล้วนกมันไม่ใช่นกกากาพี่มันนกแบบ นกเวล40อะ
โอ้โห
นกเวล 30 40 อะ
มาเพื่อ
ภูเขาเนี่ยนกโคตรเยอะเลยมีแต่นกเนี่ยโอ้ย นกเล็กนะ ผมไม่นกนะครับ
ผมไม่นกนะครับ
นกตาย
โอเคมาทำ
เนี่ยนกมันชอบมีท่าแรงๆ quick attack มันไม่ได้ท่าแรงมันเร็วอ่ะ มันตีเราก่อนอ่ะ เซ็งมากเลย
อ๋ออ๋อ
ดีเต่า เต่าหินเหรอ Water Gun Water Gun กับ Bubble Beam มันไหนมันแรงกว่ากันนะพี่
Water
Bubble Beam เท่าไหร่นะ Bubble Beam 40
นิดเดียวเอง มันจะมีท่าบอกอยู่อะในเปิดในโปเกเด็กดู เอ้าอันนี้ไม่พอ
อะไรใจ อะไรนี่ นะ summary นี่ผมดูอยู่
ใช่ในนั้นแหละ
วอลเลกัน บับเบิ้ลบี20วอลเลกัน40เฮ้ยนั่นมันช้างนี่หว่า มีช้างด้วยอ่ะ
จับเข้าสวนสัตว์เลย
ผมจับไง พี่มาชมจับปะล่ะ พี่ผมเจอด้วยคาราเต้อะไอ้คาราเต้อะ
อ๋อ
เฮ้ย
มันนิกกี้เหรอ
ตัวอื่นไม่ตัวใหญ่ ตัวอื่นไม่ตัวใหญ่หมดเลยมีตัวหนึ่งอะที่เล็กแบบเล็กกว่าหนึ่งบล็อกเนี่ย
มาช็อป
ใช่ของมันมะเนี่ย
มาช็อปแน่ๆตัวเล็กขนาดนั้น
มันไม่ใช่มาชอบพี่มันร่างสอง
เอาร่างสองเหรอ
มาแชมป์อ่ะ มันจะตัวเล็ก
อ๋อ
มันบั๊กอ่ะ ใช่มันบั๊ก It's a bug
เจอเหล็กแล้วดีใจ
It's bug dude โอเค นี่จะแต่นกเนี่ยมีแต่นกมันวันไหม
โอ้เอาเจอเพิ่มอีก
เดี๋ยวนะพี่
มันคือแร่อะไร sapphire
Ruby Sapphire เปล่า
เนี่ยเจอแร่ sapphire แล้ว
นี่ไงโปเกมอน Ruby and Sapphire ขายปึ๊บต่อไปซื้อโปเกบอลได้แล้วเว้ย เพราะโปเกบอลแม่งเสือเพิ่มราคา220ตอนแรกเห็นแค่180โอ้ยขอบคุณชีวิต
อดแม่ง
อือหือ ผมเจอโทงเงปี้ด้วยอะ พี่ผมเจอโทงเงปี้เลย
อ๋อ
ไอ้ที่มันฟักจะไข่อะพี่
อ๋อ
เห็นโทงเงปี้ป่ะ โทงเงปี้ร่างสองเลยพี่ไม่ได้ร่างหนึ่ง
ร่างสองเหรอ
ตอนนี้มันยังมีโปเกบอลอืม
ได้เหล็กแล้ว
ช่างมันเถอะผมไม่มีโปเกบอลผมฆ่ามันทิ้งแล้วกัน มันก็ไปแค่โทงเงปี้โง่
เอาเลย
ๆอะไรเนี่ยมึง
อ๋อครับเหมือนเดิมนี่หว่า
ไม่ตีกูนะกูก็
ครับเหมือนเดิมเลมอน
อะไรพี่
บอลนะบอลนะครับเหมือนเดิมเลย
ผมรู้แต่ว่ามันนั่นไม่ได้ผมยังไม่มีผมยังไม่มี วิธีการ craft ไม่มีวิธีการ craft อะไรแต่ ยัง craft ไม่ได้โอ้ ได้ท่าไบมาแล้วเฮ้ยพี่
ว่า
ตืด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 
เกิดอะไรขึ้น
เนี่ย
เกิดอะไรขึ้น
ตืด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 พี่จำเพลงนี้ได้ป่ะ ที่มันตืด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 เนี่
กายล่างเหรอ
ย yes
ว่าละ
เงื้อ เงื้อ เงื้อเชี่ยอะไรจู <laughs> ไม่ต้องมาหากูกูทัด กูคนละท่ากับมึง
57
หาคุณได้ไรจู ผมไม่อยากยุ่งกับมัน <laughs> เงี้ยโอ้พิกาจูเวล49ไรจูเวล50ชงแล้วต้องผ่านแล้วไหมเนี่ย
What the hell
โอ้นกติดนกติดนก เก่งมากจะนก <laughs> โอ้ตรงเนี้ยปี้แม่งบินว่อนเลย ปี้มันเยอะอย่างปี้เนี่ย
มีเยอะ
ปี้เยอะอย่างเนี่ย โอ้ปิกาจู
ใจเย็น
จูก็เยอะปี้ก็เยอะ เป็นงี้กันเนี่ย คนเรา เป็นงี้กัน double
เจอเหล็กเพิ่มอีกแล้ว
yes ตอนที่พี่หาอะไรผมก็นั่งปั๊มเบลอย่างเดียว ปั๊มเบลมันทุกวันเลย yes
นี่เราจะอัดกี่ part เนี่ย
สอง part เพราะว่าผมเหลือเวลา4 นาที นั่นคือเวลาที่ผมเหลืออยู่
4 นาทีมันจะ2 part ได้ไงวะ
ใช่ ก็ part ละ25 นาที
โอ้โห เอางั้นเลย
ใช่แล้ว
เฮ้ยเจอ
ต่อไป
เอเมไทป่ะ
เจอแล้วพี่ คือตัวอะไร
แร่ม่วงอ่ะ มันเรียกว่าอะไรนะ
อาเมนทิส
เอออเมทิส เรียกผิด อุ๊ย รูนี้ตกไปนี่เจ็บแน่นอน
พี่วอฟเขาขุดเหมืองวอฟเขาเป็นนักขุดเหมืองในตำนาน เราก็มานั่งเก็บเวล
เดี๋ยว
วอปเปอร์นักขุดเหมือง
โอ๊ย
นี่ไงเกิดการขุดเหมืองที่ผิดพลาดครับ
นึกว่าจะตกแล้วเจ็บไม่เจ็บเว้ยเฮ้ยงง
ขุดเหมืองแล้วเจ็บด้วยนะฮะ
ใจเย็นนะ
วอปเปอร์เรา
เหมืองพอ ไม่ใช่ขุดอย่างนั้น
double เอทีไม่ตีโคตรแรงอ่ะโอ้ย โปเกมอนกูตายอีกแล้ว
อุ้ยเจอคริสตัลด้วยแร่คริสตัล
ไอ้ moonstone นี่หาจากไหนวะพี่ moonstone อ่ะ
ต้องขึ้นดวงจันทร์ไป
อะไรนะ
<laughs>
อืม อืม
ไม่รู้เหมือนกัน อ้าวม่อนโดนเรียกเหรอ
ใช่พี่โดนด่าอยู่ตอนนี้
โอ๊ย มึงมาสู้กับชาแมนเดอร์มึงคิดได้ไง โอ๊ย จะไฟใช่ไหมได้จัดไป กูตายจบไหม พอใจยัง ฝังแม่งเลย โอเคตอนนี้เราขึ้นบนก่อน ทางขึ้นอยู่ไหนวะ อ๋อนี่ไง ทางขึ้นทางนี้
ไปแล้วพี่
นะ
เดี๋ยว30พี่
โอเคโอเคปิดปิดปิดเลยปิดเลย
โอ้โห โทษทีพี่ ใหม่นะพรุ่งนี้มาไอ้ยพรุ่งนี้ มา4 ทุ่มอ่ะพี่4 ทุ่ม สี่ทุ่มไม่ได้สัมผัส
ได้ได้ได้
โอเคไม่ได้อัดโปเกมอน
โอเค
แค่จบเลยผม
บาย
เจนครับ แต่ขนมทำเหมืองนะจำไว้เสียวเจอกันไปขอบคุณครับ
บาย